It was at this moment he knew. He fucked up.
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนอยู่กับผมเอง เดินทางจากบ้าน สิบสาม กิโลมางานคอสเพลย์ที่ใหญ่ที่สุดย่านสยามเกมมิ่ง วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สยาม Walking Street Fest นะ วันนี้วันสุดท้ายผมชอบมาวันอาทิตย์ I love the sun ตอนนี้ผมก็มาอยู่แถวบริเวณที่สตาฟเขาผมก็จะขอแต่งอยู่ประมาณนี้แต่งตัวแบบนี้ มีของหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามาคือรองเท้าไมเคิลแจ็คสัน กับปลอกแขนแค่นั้น โอเคผมขอแต่ผมผมไม่ได้นัดเพื่อนหลายคนเลยเพราะว่าเพื่อนเขาไม่สามารถแต่งชุดทหารมาได้ผมก็ต้องหาเพื่อนใหม่มาคอยช่วยถ่ายคลิป นะ โอเคครับก็ผมขอเวลาแต่งตัวสักพักใหญ่ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักที่บริเวณสตาร์ เพิ่งใส่ตอนล่างเสร็จ ไมเคิลแจ็คสันกับกระดานของเก่า กระดาน เมื่อกี้ลองเอ็นก็แบบ เมื่อกี้ลองเอ็นแบบก็ดูเสียวๆหน่อยหนึ่ง แต่ก็ต้องยืดเส้นยืดสายก่อนก่อนที่จะใช้งาน โอเคขอใส่จะได้เสร็จดูว่าเสร็จแล้วนะตอนเนี้ย ตอนนี้ผ่านมาสักพักใหญ่หนึ่งแล้ว แล้วก็ใส่หน้ากากแบบนี้โอเค แบบแบบนี้เลยชีวิต มาพังอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องรอพี่สตาฟที่อ่าเป็นจิตอาสา ค่อยรอรอเขาสักพักหนึ่งเลย เพื่อจะออกไปไหนได้เพราะถ้าเริ่มเรื่องสมบูรณ์แบบก็ออกไปไหนไม่ได้ ตอนนี้นะทุกคน ผมได้ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วรออยู่ตรงที่แต่บริเวณแถวสตาฟ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะฉีดมีนิดนึงวัคซีนแล้วหนึ่งคน คือแต่ตอนนี้แต่ว่าแค่คนนั้นเป็นยังไงโอเคในก็มา ก็เสียเวลาเดินทางด้วยบันไดเลื่อนมาทั้งหมด เก้าร้อยกว่าขั้น ตอนนี้ก็มาถึงชั้นดาดฟ้าชั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมไปเต้นไมเคิลแจ๊คสันข้างนอกจะเป็นยังไง โลกมันแรงแน่นอน ลมแรงมาก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เกรงใจให้ หนุ่มเท่าไหร่ ถามว่าตอนนี้ แต่ถามว่าลมแรงไหมลมแรงมาก บรรยากาศที่พี่สาวเขานอน คงไม่นอนเท่าไหร่แต่ที่ร้อนคือการใส่ชุดเนี่ยมันร้อน
It was at this moment he knew. He fucked up.
君の虜になってしまえばきっと。
ตอนนี้ช่วง บ่ายโมง พักกลางวันอยู่ มีแค่ ของแค่นี้ก็กินอยู่ ตอนนี้ก็รอเดอะแก๊งจากกลุ่มบางส่วนก่อน เมื่อกี้ก็ ไปถ่าย คลิปมาแต่ Billie Jean เออไปเดินชนเขาอยู่ เออ อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยลงเรียกตัวไปพบอีกที แต่ยอมรับว่ามางานใหญ่นี้คนก็ขอถ่ายรูปกันเยอะนะ โอเคเราหากิน ของก่อนตอนนี้ผมว่าแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสิบห้าพอดี ผมไปเดินพาเหรดเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ไม่ได้ถ่ายช่วงนี้มาเพราะว่ามันลำบากมาก แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับพี่พากุ้ง พอดีพี่แกมาขายกุ้ง นะ แล้วคนนี้ก็คือพี่ที่ซ่อมรถให้เป็นจิตอาสา ตอนนี้เขาผมก็ เก็บเตรียมขึ้น บี ที เอส กลับบ้าน แล้วก็รอเรียก พ่อมารับแล้ว แต่วันนี้ก็ถ้าคลิปมันมีน้อย หรือว่าเป็นช่วงๆน้อย หรือทำไม่ได้เต็มที่ <sighs> ผมเหนื่อยมากวันนี้ เหนื่อยกว่าทุกรอบ อาจจะมีรูป อาจจะไม่ได้ดั่งใจหน่อย หรือว่าไม่ได้ถูกใจ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านมาได้ดูคลิป อ่า การเที่ยวงานคอส Siam Walking Street Fest นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ